สวัสดีครับเพื่อนชาว Facebook ทุกท่านครับวันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถ คูโบต้า L สามหกศูนย์แปด มานำเสนอหนึ่งคันครับตัวนี้เป็น L สามหกศูนย์แปด นะครับ มีใบมีดด้านหน้าแล้วก็มีผานครับผานอยู่ด้านนู้นนะครับ ไม่ได้ใส่มารถมันเต็มนะครับเข้าไปไม่ได้นะถ้าใส่ผานแล้วมันจะ ทำงานลำบากมากครับ ราคาไม่แพงครับราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทยังต่อรองได้ส่งฟรีให้สามร้อยกิโลแรกมีค่าแนะนำให้ตัวนี้ สามพัน บาทนะครับผมขายถูกมากครับตัวนี้ครับสภาพแบบนี้สวยๆเลยท่านใดสนใจก็ โทรมาคุยกันได้ครับ เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า เก้า เจ็ดครับศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า สอง สาม เจ็ดเรามีรถให้เลือกมากกว่าสองร้อยห้าสิบคันครับ ถอยหลังไปแล้วเดินหน้ามา ถอยหลังยาวไปเลยครับ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะยังต่อรองได้ครับส่งฟรีให้สามร้อยกิโลแรกครับมีค่าแนะนำให้ ห้า สามพัน บาทครับคันนี้ครับตัวนี้ใหม่ๆเลยครับจองมา นานแล้วแต่ว่าเพิ่งมารีวิวครั้งแรกครับครั้งแรกในชีวิตเลยนะถอยหลังไปถอยหลังไปครับถอยหลังไป สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรครับกินข้าวกินปลาก่อนแล้วกลับบ้านนะเดินหน้ามาครับเดินหน้ามา เดินหน้ามาเลยโอเคพอคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ